หลังเราชนะมสามสามเรารักกัน คิวต่อไปจ่อเยียวยาข้าราชการรัฐวิสาหกิจที่มีรายได้น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเงินเยียวยาเอามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ กระทรวงการคลังนะคะ มอบหมายกรมบัญชีกลาง หามาตรการเยียวยาข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ กลุ่มที่มีรายได้น้อยนะคะ คาดว่าจะเป็นคิวต่อไปค่ะ หลังโครงการเราชนะ และมสามสามเรารักกันนะคะ เกาะติดโครงการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ทั้งโครงการเราชนะ และโครงการมสามสามเรารักกัน ของผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ หนึ่งในส่วนของโครงการเราชนะ ที่เริ่มมีการโอนเงินให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และกำลังเปิดให้มีการลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และหลังจากนั้นนะคะ จะเปิดให้มีการทบทวนและตรวจสอบสิทธิ์ เพื่อรับเงินเยียวยาสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนนะคะ ส่วนโครงการมสามสามเรารักกันนั้น รัฐบาลจะเปิดเยียวยาผู้ประกันตนระบบประกันสังคมนะคะ มาตรา สามสิบสาม โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม เพื่อรับเงินเยียวยาจำนวน สี่พัน บาทต่อคนนะคะ เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนค่ะ ซึ่งจะมีการนำเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยล่าสุดค่ะ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ส่วนมาตรการดูแลข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ เฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ กระทรวงการคลังได้มอบให้กรมบัญชีกลางดูแลเรื่องนี้ค่ะ เป็นเงินเยียวยาดังกล่าวนะคะ และยังไม่ได้ข้อสรุปรายละเอียดค่ะ ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการได้หลังจากโครงการเราชนะ และมสามสามเรารักกันนะคะ แต่จะมีการเปิดเผยอีกครั้งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของนายจักรพันธ์พรนิมิตรนะคะ สสกรุงเทพค่ะ พรรคพลังประชารัฐ เรื่องมาตรการเยียวยาประชาชน จากผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมาตรการต่างๆว่า สำหรับมาตรการในการช่วยเหลือผ่านโครงการเราชนะ ในการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดรอบนี้ กระทรวงการคลังมีการกำหนดหลักเกณฑ์สำหรับผู้ที่ไม่เข้าข่ายในการรับสิทธิ์ อาทิเช่น ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ การเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบ สาม การเป็นผู้มีรายได้น้อยพึงประเมินเกินกว่าที่กำหนดเบื้องต้น โดยมองว่าเป็นผู้มีระบบความคุ้มครองทางสังคม จึงไม่เข้าข่ายในการได้รับสิทธิ์ ซึ่งจะแตกต่างจากการเยียวยารอบที่หนึ่ง คือเราไม่ทิ้งกันนะคะ โดยจะเป็นการคัดกรองกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ส่วนสาเหตุที่ไม่จ่ายเป็นเงินสดนั้น เพื่อป้องกันการสัมผัส รวมถึงลดการเดินทางที่จะต้องไปเบิกเงินสดด้วยนะคะ และสิ่งสำคัญค่ะ คือหลักการในการบรรเทาความเดือดร้อนที่มุ่งเน้นให้ประชาชนใช้จ่ายประเภทสินค้าและบริการที่มีความจำเป็นนะคะ ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้รับการเรียกร้องนะคะ คือกลุ่มสมาร์ทโฟน ทางกระทรวงการคลังก็เปิดให้ลงทะเบียนได้ทางธนาคารกรุงไทย โดยในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะใช้บัตรประชาชนในการแสดงตนนะคะ และยืนยันตัวบุคคลค่ะ ส่วนการใช้จ่ายเงินนั้นก็จะใช้จ่ายบัตรประชาชนในการใช้จ่ายผ่านเครื่อง อี ดี ซี หรือเครื่องที่ใช้เสียบบัตรประชาชนก็จะสามารถใช้เงินผ่านช่องทางของโครงการนี้ได้เช่นกันค่ะ และนี่นะคะก็คือข้อมูลข่าวสารที่นำเอามาฝากกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ